ดีดีมีแห้งพี่น้องครับคลิปต่อมา พาพี่น้องมา อีกจุดหนึ่งครับเป็นสถานลานบุญหม่องทำบุญทำทาน ไหว้พระ ไหว้เจ้าทำบุญ บูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชา นำ บูชาค่าน้ำค่าไฟวัด ตลอดจนหลายอย่าง สะเดาะเคราะห์ทำบุญโลงศพไถ่ชีวิตโคกระบือ อันนี้เป็นลานโดม สำหรับ ทำบุญครับแต่ส่วนหนึ่งเห็น เห็นเพิ่นยก องค์ องค์พระลงไปทำพิธีให้ สาธุชนผู้มาเที่ยวงานอยู่ทางล่าง อยู่หม่องข้างเวทีหมอลำครับส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง เนาะ สาธุสาธุ เวสสะพุสะเวสสะพุสะเวสสะพุสะ ไปทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟน้ำเพิ่นก่อนครับพี่น้องสักครู่ ทำบุญแล้วครับพี่น้อง ชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟ เป็นหยังจังชำระหนี้สงฆ์ลางเที่ยเฮา มาวัดเนาะ เออมาเข้าห้องน้ำห้องท่าเพิ่น เออเฮาก็ได้ใช้น้ำใช้ไฟเพิ่นเนาะลางเที่ยก็ แม้กระทั่งว่าใส่เกิบเข้ามาในบริเวณวัด เหยียบขี้ดินขี้หญ้าติดออกไปนั่นก็เป็น คันว่าไปแล้วนั่นก็เป็น บ่ถึงกับบาปหนักหรอกพี่น้องแต่ว่ามันก็มีส่วน เวลาเฮาเข้ามาที่ ช่วง เดือนสี่เดือนห้ามื้อดีวันเพ็ญบ่พี่น้องที่ผู้ข้าจำได้มันก็เลยมีพิธี ก่อประทาย ประทาย ประทายขี้ดินแหมแต่พี่น้องตักขี้ดินเข้าวัดแหมอันนั้นก็เป็นการชำระหนี้สงฆ์อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง
สาวน้อยเป็นมาไล่สดเลย
ถ่ายคลิปครับ
แม่นบ่ครับมานะมานำสาวน้อย
แม่นแม่ แม่นครับ แม่มาจากทางไหนล่ะเนี่ย
มาจากกำแพงเพชรครับ
อืม
วันนี้มาเบิ่งสาวน้อยลงแรก
ประตูคือมาตรฐานแท้ จ้างเนี่ยอยากไปอยู่ในทางกำแพงเพชรบ่ได้ไปอีกเที่ย
เออว่าได้ไปทางกำแพง
โอ้ยบ่บ่มีคนจ้าง <laughs> มันไกลโพด แต่ว่าอั่น ไอ้เพชรบูรณ์เนี่ยไปอยู่นี่ครับ
กำแพงบ่เห็น
เพชรบูรณ์
แพงจักเที่ย
กำแพงเพชร
ไปแม่ไปไปไปหาของทางผมก็
ที่จริงที่จริง ที่จริงกำแพงเพชรคนอีสานบ้านเขาก็อยู่หันหลายอยู่เนี่ย เอ้าสองคนคือเคยเห็นนี่แหละ
เป็นนักท่องเที่ยว
ก็ดูเอ้ยมาพ้อกันดูแต่เฮาซั่น สถานที่ทำบุญครับพี่น้องให้อาหารปลา โอ้ยหม่องอยู่ดีดีพี่น้อง โย่สุดยอด งามพร้อมครับหม่องถ่ายรูป อันนี้คือว่าดีแต่ครับ ประกาศวัดเนินกระบกศพไม่มีญาติยากจนทำพิธีเผาให้ฟรี ต้นเนี้ย สาธุสาธุสาธุครับ อนุโมทนาสาธุน้ำเพลินครับ นโยบายของ เขาเจ้าเอิ้นปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้เป็น เจ้าอาวาสเจ้าอาราม โอ้ลงไปทางล่างพุ่นอีกเนาะวัดยาวมาทางพี่ไหมพี่น้อง เอาถ่ายมาเรื่อยย่างมาเรื่อยก็เห็นไปเรื่อย ทางนี้เป็นเมรุครับ ศาลาสวดอภิธรรมศพอยู่ทางพี่พี่น้อง เอา ก็ต้องมีทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเนาะจึงเอิ้นวัดได้เนาะพี่น้อง นี่ครับป้ายงานเขาครับงานประจำปีปิดทองไหว้พระขอพรหลวงพ่อสมปรารถนา เมื่อคืนเพี้ยวเผาเสียงท้องเล่นครับ มื้อแรกวันที่สามสิบเสียงอีสานครับนี่ป้ายคิวงานเขาครับ โอ้หมาตัวนี้คือให้แต่ เด็กน้อยไปใกล้ <laughs> โอ้เป็นตาย้านพร้อมวะ โอ้ระวังหมาดุสมซื้ออีหลีดุอีหลี มื้อนี้คิวเฮาครับมื้ออื่นเป็นรถแห่ไหทองคำมื้อสุดท้ายปฐมบันเทิงศิลป์โอ้ของแท้ครับ โอ้อย่าให้หลาย เขาเจ้ามาทำบุญเนาะระวังหมาดุดุอีหลีพี่น้อง เฮ้ย รอหาให้ ให้ให้เจ้าข่อย ออกกับหมาหูเลี้ยงกับว่าธรรมดาแล้วล่ะครับ ไหว้บูชาขอพรพญานาคราชเสริมโชค เออสาธุสาธุสาธุขออนุญาตเอาพาพี่น้องทำบุญทำทานหา มื้อนี้เป็นมื้อดีสำตัวมื้อ ดิถีอมุต มื้อสันวันดีมื้อดิถีอมุตตโชค โอ้ยสามารถหลายตัวแต่พี่น้อง <laughs> แต่สิบ่ถือเกียกโตอยู่บ่อยู่ในนี่แม่มันหลายปานนี้แม่เอา เบิ่งผู้ใดมักตัวใดก็เบิ่งเอาโลดเด้อเขาเจ้าจุดไว้ท่าแล้วพี่น้อง เขาเจ้าจุดไว้ท่าแล้วมักตัวใดก็เอาโลดครับเอา บ่ ปู่พญานาค อะมะ ถ้าอ่านก็บ่ถูกอะมุ อะกะสุปุนะยะคะเอา บูชาพญานาคราชเพื่อขอโชคลาภ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะลาโภลาภะโภคา โภคะนะมามิหังปสิทธิมังนะโมพุทธายะมะอะอุสาธุสาธุสาธุ พี่น้องครับ โอ้หมอทำบุญหลายหลายบริเวณ ภายในจุดทำบุญทำ สถานลานบุญของวัดเนินกระบก ส่วนอยู่เทิง เทิง เนินเทิงเขา ส่วนอยู่ทางล่างก็มีครับอันนี้เป็น นาคเกี่ยวครับ บ่วงนาคบาท ไก่ตีบักใหญ่ ทำงานอยู่นี่ซั่นติหรือว่ามาเที่ยวซื่อ
ทำงานอยู่นี่แหละครับ
อ๋อมื้อนี้หยุดเรียนบ่ครับ
ครับหยุดวันแรงงานครับ
วันแรงงาน
อ๋อ เอามาม่วนนำกันเด้อมาม่วนนำกันเฮ้ยมีพี่น้องอยู่อั่นทางกำแพงเพชรอยู่ลานสักมีบ่
ลานสัก
อันอยู่เพิ่นอยู่ปางศิลาตัวครับ
ติ
ผมกับคนสารคามแหล้วผมนะ
เอาสิ
ผมคนสิงเยินผมอ่ะ
เอาจั่งใดไปแล่นแค่แรกจั่งใดไปอยู่
แล้วมาได้เมียนี่ได้ได้เมียกำแพง
ไปได้ <laughs> เด้อโอ้ไปมีครอบครัวอยู่ทางพุ่น
ครับ
โอ้เชียงยืนบ้านเฮาตัวนี้ว่าคนอื่นคนอื่นบ่ได้พ้อคนบ้านเจ้าของ
ผมสิงเยินบ้านพัมนี่แหล้ว บ้านพัมขายทองนี่แหล้ว
เออพ้อ
แม่นบ่หาแลกโทรศัพท์ได้บ้านผมซุมื้อนี่
โอ้ติ
แม่นครับ
เอาพ้อพี่น้องบ้านเจ้าของคักบ่พี่น้องบัดนี้
โอ้ได้ได้ได้ออกสาวหน่อยผมเด้
เออ ว่ามันผู้อื่นผู้อื่นเนี่ยมันถามไปถามมาอยู่ใกล้ๆกันนึงบัดนี้อยู่เชียงยืน วันที่สิบหกบ่ ผมไปเล่นนั่นอยู่เชียงยืนนั่นล่ะงานนั่นของ รัฐมนตรีเฒ่าพ่อใหญ่สุทินคลังแสง
อ๋อครับ
เล่นยามเว้นเด้ <laughs> เล่นช่วงบ่ายสองดึกตั้งแต่บ่ายสองว่า เล่าบุญบั้งไฟนำบ่ว่าบ้านนั่นล่ะบ้านเฒ่าพ่อใหญ่สุทินคลังแสง
บ้านนี้ยังบ้านหนองบัวบาทหรือบ้านนี้
จำชื่อบ้านบ่ได้ ลานสักหรือลานสกาก่อ อำเภอไหม
มีอำเภอลานสักบ่แม่บ้านเฮา
มีบ่
มีนะลานสัก
มี เออนั่นล่ะมีมีมี อันคนรู้จักกันพี่น้องกันล่ะเขาเจ้าอยู่ลานสักว่าซั่นว่า
มึงขึ้นเล่นอยู่ไสมาครับนี่
อยู่
สาวน้อยเล่นอยู่ไสมา
ไอ้สำโรงครับ
สำโรงบ่
แม่น
มีแตะบอลำคณะใหญ่อยู่แถวนี้เนาะ ทั้งระเบียบมื้อคืนนี่ก็ระเบียบอยู่อยู่วัดอยู่กระเจ้อ
ครับ สงกรานต์แล้วเด้ก็มาตัว <laughs> มายามพี่น้องทั้งพี่ตัวจักหน่อยก็ขึ้นไปบุญบั้งไฟแล้วล่ะ พี่น้องคนอำเภอเชียงยืนว่าซั่นว่า เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่แถว ปลวกแดงแถวบ่อวินนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นพา แม่เพิ่นมาทำบุญครับ โอ้เสียงอะไรโคกๆเสียงขี้กระปอม ขี้กระปอม ย่างขึ้นมาทางเก่าแล้วครับพี่น้อง แล้วสิได้ลงล่างแล้วเด้บัดนี้ ลงไปหม้องจุดตั้งเวทีแล้วครับ โอ้แม่หน่วยมันขึ้นมาเอาน้ำบ่รถแม่ครัว วัดเนินกระบก โอ้ สุดยอดสถานที่อีกหม่องหนึ่งน่ามาเที่ยวมาทำบุญพี่น้องบรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ พวกเรามองนั่งเล่นมองนอนเล่น สุดยอดยามคืนแห่งสีเป็นตาเย็นครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีบ๊ายบายปุ้นปูนให้โชคให้มัน ไปเบิ่งคลิปนี้ให้ได้โชคได้ลาภสุคนเด้อให้โชคให้มันครับ สวัสดีบ๊ายบายปุ้นปูน